วันนี้ใจดีนะครับเลี้ยงขนมมด นี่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 เห็นไหมครับกำลังออกมา กำลังออกมานะครับตัวดำๆนี่ เพื่อนของเราก็ออกมาแล้วในที่สุดเห็นไหมครับลากขนมกลับเข้าไปแล้ว สวัสดีครับเดี๋ยวผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันว่างๆที่ผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมก็เลยคิดถึงเพื่อนเก่าๆของผมนะครับซึ่งเพื่อนเก่าๆของผมเนี่ยก็เป็นแมลงตัวเล็กๆนะครับนั่นก็คือเจ้ามดน้ำลายงูเห่านั่นเองตอนเด็กๆเนี่ยผมก็จะชอบซื้อขนมซื้ออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ชวนเพื่อนเนี่ยเอาขนมพวกนั้นเนี่ยไปให้มดกินนะครับมดตัวเล็กๆพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะชอบกินพวกขนมหวานพวกเนื้อพวกอะไรก็ได้หมดเลยนะครับเราก็จะชอบซื้อขนมไปให้มดนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่า อยากจะกลับไปหาเพื่อนเก่านะครับซึ่งมดรุ่นนั้นเนี่ยเขาอาจจะ จากโลกนี้ไปหมดแล้วแต่ลูกหลานของเขาเนี่ยก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะเอาขนมไปฝาก มดเหล่านั้นกันนะครับนี่นะครับเราซื้อขนมมาเพียบเลยนะครับนี่ เราก็จะมีทั้งช็อกโกแลตทั้งขนมอะไรเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปฝากมดตัวเล็กๆห้องนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราเอาขนมไปฝากเพื่อนของเรากันดีกว่าไป ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาใกล้ถึงบ้านของเพื่อนเราแล้วนะครับ นี่ไง เพื่อนของเราก็จะอยู่แถวนี้นะครับ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับ ต้องมาดูใกล้ๆ นี่ก็คือบ้านของเจ้ามดน้ำลายงูเห่านะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆของเราเนี่ยมัน ดูแล้วเหมือนจะยังไม่ยอมออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขนมล่อนะครับ นี่ เอาอะไรที่มันหวานๆก่อนดีกว่านะครับ ให้มันได้กลิ่น จะได้ยอมออกมานะครับนี่ อันนี้ดีกว่า อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับ ป๊อกกี้ป๊อกกี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้ามีขนมมาล่อเพื่อนของเราจะยอมออกมาหรือเปล่านะครับ สบายดีไหมมากินขนมหน่อย นี่นะครับ หักขนมล่อนะครับดูซิว่าจะยอมออกมาไหม ระหว่างรอเพื่อนเราก็กินไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับไอ้เจ้ามดน้ำลายงูเห่าเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยแต่มันมีมดตัวเล็กๆนะครับเหมือนจะเป็นพวกมดคันไฟอะไรพวกนี้ มันก็ออกมาเอาขนมกันเพียบเลยนะครับ แต่มดเพื่อนเราเนี่ยเขายังไม่ออกมาเลยไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่ยอมออกมากินขนมของเราอีกนะครับนี่ผมกำลังแกะห่อใหม่นะครับอันนี้เป็นขนมซีมอนนี่ นะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็จะโปรยไปเรื่อยๆนะครับมดอะไรมากินก็ได้หมดนะครับ เราจะดูว่ามันจะมีมดชนิดไหนบ้างมากินดีกว่านี่จริงๆตรงนี้มีด้วยครับ เมื่อกี้ผมเห็นมดดำนะ มดดำเริ่มมาแกะมากินขนมของเราแล้วนะนี่นะครับเราโปรยๆไว้นี่ หมดเลยมดอะไรอยากกินมาได้หมดเลย วันนี้ใจดีนะครับเลี้ยงขนมมด นี่ นี่นะครับออกมาแล้ว มดน้ำลายงูเห่านะครับที่เป็นเพื่อนของเรานะครับมันออกมาแล้วก็มันก็มาเอาขนมแล้วก็กลับเข้าไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวออกมาอีกนี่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 เห็นไหมครับกำลังออกมา กำลังออกมานะครับตัวดำๆนี่ เพื่อนของเราก็ออกมาแล้วในที่สุดเห็นไหมครับลากขนมกลับเข้าไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนออกมาแล้วเพื่อนก็ออกมาแล้วนะครับ เพื่อนก็ออกมาด้วย ทุกตัวกำลังพยายามเอาขนมเข้าไปในรังนะครับแต่มันเอาไม่ได้นะครับ โอ้โหกะกินชิ้นใหญ่ดู ดูครับดูครับ <laughs> เอาขนมเข้ารังไม่ได้ ขนมชิ้นใหญ่เกิน โอ้นี่ครับข้างบนนี้ ข้างบนนี้ดูครับมีเพื่อนอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นมด หนามคู่นะครับ มดหนามคู่ก็มากินขนมของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีผู้จัดการของผมมาด้วยนะครับน้องเป้นะครับเราก็มาช่วยกันแจกขนมให้กับมดนะครับขนมของเรามีเยอะนะครับนี่เราจะเอามาแจก โปรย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 นี่นะครับ มดเยอะแยะเลยนะครับหลายชนิดเดี๋ยวเราจะโอ้ยตรงนี้ออกมาเยอะเลยเห็นไหมฮะ หลายตัวเลยนะครับตัวหนึ่งซ่อนตัวข้างในนี้ละนี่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 เห็นไหมเราเอาขนมมาแจกคิดถึงเพื่อนเก่า คิดถึงเพื่อนเก่าเราก็เอามาแจก นี่ ทุกคนลองคิดดูสิครับว่าถ้าสมมุติว่าตัวผมเท่ามดนะแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นยักษ์เอาขนมแบบชิ้นเท่าบ้านมาวางไว้ข้างบ้านผมอะไรเงี้ยแล้วให้ผมได้ลองกินอะไรเงี้ยครับ ผมก็เห็นเยลลี่เห็นอะไรแบบเท่าบ้านผมใหญ่กว่าบ้านผมอีกนะครับชิ้นหนึ่งขนาดนี้นะพวกมันน่าจะกินตลอดชีวิตเลยนะครับวันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์เพื่อนเรานะครับเพื่อนเก่าเรานะครับคิดถึงไม่ได้เจอกันนาน ดูครับ พวกมันพยายามเอาขนมกลับเข้าไปในรังนะครับ เฮ้ยเป้เอาขนมอย่างอื่นมาด้วย นี่ เราเบงเบงมาฝาก ขนมเบงเบง เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ วันนี้เราจะให้เพื่อนเรากินอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับนี่วางไว้ให้หมดเลยมามีอะไรอีก เฮ้ย อันนี้ก็มาเหรอบันบันเหรอ ไม่รู้ชอบเปล่าอ่ะแต่ให้ เราวางไว้ให้หมดเลยอยากกินอะไรเต็มที่ไอ้หนู เยลลี่ปีโป้นะครับเราก็จะแกะให้เพื่อนเรา กินด้วยแบ่งเพื่อนด้วยนะครับนี่ อ่ะวางไว้ ผมบอกเลยนะครับว่ามดพวกนี้เนี่ยจะต้องไม่เคยกินขนมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าในธรรมชาตินะครับเขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้กินขนมหรือว่าคงไม่มีโอกาสที่จะได้กินอะไรที่มันหวานขนาดนี้มาก่อนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงมดตัวเล็กๆนะครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าทั้งชีวิตเราเลยนะครับเราไม่เคยที่จะกินขนมเลยหรือว่าไม่เคยที่จะกินอะไรเลยแต่อยู่ๆเนี่ยมีขนมก้อนเท่าบ้านนะครับตุ้มแล้วก็ให้เราได้ชิมได้กินอะไรแบบนี้นะครับมันคงจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขมากที่สุดในชีวิตแล้วนะครับมดพวกนี้เนี่ยน่าจะกำลังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆข้างบ้านเรามีอะไรหวานๆมีอะไรเต็มกองเต็มไปหมดเลยนะครับเรามาเซอร์ไพรส์มดนะครับเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆให้กับมดตัวเล็กๆนะครับ น่ารักมากเลยตอนนี้ นี่เราจะกองให้เยอะๆเลยเอาให้แบบว่ากินตลอดชีวิตไปเลย ลูกอมสุกัดนี่ เราจะแกะให้เพื่อนเรานะครับ แจกแจกแจก สำหรับเงิน500 บาทที่เราซื้อขนมไว้เลี้ยงเด็กๆนะครับอย่างมากเราก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขได้แค่ประมาณ 20-30 คนนะครับแต่ผมเนี่ยใช้เงิน500 บาทลองซื้อขนมมาให้พวกมดพวกแมลงตัวเล็กๆกินบ้างนะครับเท่าที่ดูๆเนี่ยเราสามารถสร้างความสุขให้กับแมลงแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้เนี่ยได้เป็นหมื่นๆชีวิตเลยนะครับดูสิครับ โอ้โหแบบแมลงพวกนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนคงจะเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็แบบ รู้สึกว่า มีขนมกองเท่าภูเขาไว้ให้เรากินเลยนะครับแล้วก็เป็นขนมหวานที่ไม่เคยกินมาก่อนด้วยนะครับ นี่โอ้โหแมลงทุกตัวคงจะมีความสุขมากๆนะครับตอนนี้ แม้แต่แมงวันหัวเขียวก็ยังมาเกาะกินด้วยนะครับนี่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  นี่นะครับ เพื่อนแมงวันของเราก็มา เงี้ยวเงี้ยว แมงวันก็มา นี่ถือว่าเป็นปาร์ตี้ขนมหวานของเราสัตว์ตัวเล็กๆเลยนะครับ เอาละครับขนมเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราสามารถให้กับเพื่อนร่วมโลกของเราได้นะครับมันอาจจะน้อยนิดมากๆสำหรับมนุษย์เราแต่มันมหาศาลสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้ที่เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับก็เราใช้งบประมาณเพียงแค่หยิบมือนะครับแต่เราสามารถสร้างความสุขให้กับมดพวกนี้เนี่ยได้เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัวเลยนะมีทั้งมดทั้งแมงวันแมงวีแล้วก็มีหนอนนะครับที่ผ่านไปมาเนี่ยเขาก็มาแบ่งขนมตรงนี้ไปกินกันด้วยนะครับดูวันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามดแล้วก็แมลงพวกนี้เนี่ยเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะครับก็เป็นความสุขที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนของเราได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับดูซิว่าผมเนี่ยจะหาอะไรไปเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้อีกนะครับบ๊ายบายไปละ